สวัสดีครับผมอยู่กับช่องทองใบเน่ๆนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมไปดูคลิปกันเลยครับผม
เอาไปนอนลูกวันไหนก็สิ
เล่ากัน
บ่ได้กินตำบักหุ่ง
มาเด้อจ้ามาเด้อตำบักหุ่งยามเที่ยง
มาห้องบ้านน้องน้อยเด้อ
มาเยี่ยมหมู่บ้านหนงน้อย
จะเป็นเขาตาซะเนาะขนมเส้น
บอกบ่ลวก
ขนมเส้น
เพื่อนขึ้นฮอดก็เลยโทรหากัน
อืม ยามมันเป็นเด็กเก็บกดบ่
ย้านเพิ่นเป็นเด็กเก็บกดย้านเป็นเด็กผู้ย้านเป็นผู้เฒ่าติดบ้าน
ย่านเพื่อนเป็นโรคซึมเศร้า
เขาเขาว่าเอาฟ้าละ ปิดน้ำนี่ลมมันสิ
ก็เลยมาเยี่ยมเพื่อน
พระมันสิคิ้ว
ยามผูกคอตายบ่
อืม
บ่ล่ะ
มีการซึมเศร้ามันก็มีการ
อ่า
ผูกคอตายไปตัว เป็นหอดผัวเนาะ
ว่าสิมาเล่นน้องแฟนอันอันน้ำมัน
เพื่อนบ้านดงน้อย
ว่าสิมานั่นอันซองบางนานั่นผัวของเพื่อนก็บ่เห็น
เออ
ไปตายอยู่ใส่
มาเด้อ มาเบิ่งไทเฮียนเดียวกันเด้อเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่
อยู่ใส่เนาะบ่บักฮงเอ้ยเต้
ไปอยู่ไสน้อ ไปอยู่ไสน้อ
เอิ้นใส่หม้อหนึ่ง
ไป เฮ้ย
เอิ้นใส่หมื้อนึง
ตอบกลับมาหรือว่าไผล่ะ ฮะ
อินดี้ล่ะ
โอ้ป้าหน่อย ป้าหน่อยทักมาแล้ว
มาเด้ออินทิราเอ้ย
เพื่อนอันตาลัวเอ้ยใส่เอิ้นใส่บ่หนึ่งบ่เนาะ
ตะลัวตะลัวเอ้ยให้ได้เอิ้นใส่บ่หนึ่งพุ่นบ่มาเยี่ยมทั้งเที่ยก็ได้ มาเบิ่งเพื่อนข้อยนี่นี่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่ตำบักหุ่งค้ำข้าวหยังนี่
ซึมเศร้าเลยคันบ่ซึมคือซ้ำเลย ขนาดซึมแล้ว
กินกิน
บ่มีหยังดอกจ้ามีแต่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งปลาย่างสวมผักแป้น
ส้มผัก
มันกระถินแซ่บเย็นเย็นเย็นแซ่บ
เบิ่งผู้เพิ่นเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่นสิกินตำบักหุ่งพู้นน่ะ
มากินข้าวไงเป็นดอก
สะอ่อนบ่ตำโอ้ยสะอ่อนผักกระถินตำมะฮุ่งสีกใส่แน่เอาแต่มันแซ่บ
ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บแซ่บ
อือฮึ
คือพอความเก่าความหลังเนาะ
อืม คือพ่อเมื่อสี่สิบปีขึ้นหลัง
นี่คือว่าสิบ่เฒ่าเป็น
อืม ตำมะฮุ่ง
นั่งหัวเรือว่านั่งไก่ ต้องได้ไปนั่งเบียด มาสู่นี่คือเมื่อนี่ว่ามันอยู่คนละโลก
อืม
คนละสีโลก
โอ้ยตีโตนเพื่อนเขาเด้เนาะ
โลกเดียวกันแต่อยู่คนละสี
ตาลั่วเอ้ยมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งใจยายจอนเด้อ
เมื่อเสียเอิ้นแซ่มื้อหนึ่งบอกว่าถ้าหน้าก็สิ
อืมอืมอืม
เอาลูกอ่ะ
มา
อ่ามันเนี่ยหามันยับอยู่
อืมฮะ
แล้วสิมันด่านแมว เอาลูกเอาฟังพี่ฟังพี่
ทั้งหมาทั้งแมวมันช่วยกัน
เอา
หมาก็กัดแมวนี่มันกัดอยู่บ่ไหวเนี่ย
อืม
เอาก็เศร้าไว้แฮะ
เอาไม่ซี่นี่หน้าภาคนี่ มันก็จะกินเนาะ
บ่
มาเด้อมาเด้อแต่มาโฮงโคกง่ายบ้านหนุ่มน้อยแซ่บแต่ว่า
ผู้ใดติ้งติ้งเข้ามาเนี่ย
ถูกใจแล้วบ่ คุณหน่อยอินทิราบ่มาก่อนหมู่
อืม มาเด้อตาคงเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บบ่ไปใช้เลย
แต่บักกอก ตำบักกอกซะ
อืม
ต้องยอดพักนี่ล่ะ
เนี่ยก็เจ้าภาพ พ่อใหญ่รู้ว่าเอ้ยสิได้เอิ้นแซ่นหมอหนึ่งพอดมาเด้อมาเด้อกินตามบักฮุง เมียสิไปบวชแล้วเด้นี่ เจ้าสิอยู่หันบ่มาแท้แม่
ไปเจ้าโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า
เออ บ่ซึมเศร้าเด้อสิไปบวชหาพระพุ่นเด้อ
บอกไปบ้านพระ
เอาไปบวชบ่ไปบ่ไปหาพระก็บวชบ่ได้เนาะก็ต้องไปหาพระแล้วก็บวช
มันบ่ยอดพักเลย
บวชซี่นี้ซ้ำ นั่นเห็นว่าติ้งหน่องมาและบวชซี่นี้ซ้ำ แมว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 
ใครอ่ะ
บ่มีเพี้ยนก็อยู่กับแมวนี่ละ คนดีที่โลกลืมจักให้ไว้เนาะ ใจเตี้ยมาเด้อกินตามมักฮวง
นกเมื่อหรอบอก
อืมติ้งหน่องมาแล้วน่ะ เพื่อในเด้อเขาสั่นบ่เพื่อดอกท้องไปท้องมัน มาเด้อลิงลพบุรีโอ้ลิงกุมภาวะเอ้ย
อาจารย์ต้องส่งไลน์มา
โอ้ยไม่เพิ่นได้ยินเขาว่าพระบอกเพิ่นเลย <laughs> พี่น่าตำบักหุ่ง
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บพุ่นน่ะ
ตำแซ่บบักกอกซะล่ะ ขอบคุณของแม่
แซ่บคัก
ต้องดอกกระเจียวดอกนี่เหลือแต่แต่
อืมโอ้ยดอกกระเจียวก็มีบาน มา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 
บอกกระเจียว
แมงขี้นาคทั้งหลาย แมงขี้นาคไม่อยู่วันนี้ เหลือแต่แม่ปู่มัน วันนี้โรงเรียนปิดหนึ่งวัน
สอน สอนยายนี่สวีเดนเลยกินยังว่าอ้วน
ห้าวัน เอาแล้วบาน โอ้ยมีหมอไม่หอนหมอลำเด้อยายเตี้ยมาเด้อ หมอลำก็มี อืมตำบักหุ่ง ปิ้งปลา อาหารกลางวันวันนี้ แซ่บแซ่บผลแม่ด่วน กินย่างบ่อันนี้ก็อ้าปากแง้น
นี่สิบังคับกับคน
ขนมเส้นฟาดเสียงดังเลยนะ โอ้ค่ะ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 
มันแสบเนาะอันนังสิปานนี่
เดี๋ยวเมนูตำบักหุ่งเจ้านาก็สิไปเล่นน้ำตกเลยเด้อ เมื่อนี่สิไปลองแยง สิโค้งเต้าไปทางน้ำตกพุ่นละ
มันตัวโคตรสูงบ่
แมน
ไปเล่นได้เบิดบ่
ไปบ่ได้เลย
อืม
มันเลยไปหาของที่ใส่หาของ
เมื่อแล้วงอเขา
มื้ออื่นนี่แหล้วไปห้อมมื้อแรงกับยายมื้อแรงเนี่ยตีสี่
เออ อืม
อืมคือว่า
ย่านพ่อกับแม่สิบ่ได้กิน
ฮะ คือว่าจังไม่ไป
เขาเขาหยังเกาะเขาประดับดิน
เอาไปรับเดือนมื้ออื่น
เขาประดับดินมืออื่นเด้อผู้ใดเป็นผู้เป็นยายพ่อให้แม่เด้อ
ผู้ใดบ่ไปผู้นั้นเสียใจ
เออผู้ใดว่า
ผู้นอนอยู่ให้ก็ให้มา
เออ ผู้นอนอยู่ไห้อยู่ทงอยู่ทาไก่มาเด้อมันลึกระลึกถึงคุณพ่อแม่
พ่อ อืมพ่อแม่ที่ท้องขา
เออพ่อแม่สิข้องขาแต่ว่าข่อยด่ากันคู่มือ มาเด้อมาเด้อพายุให้อยู่ดงอยู่โคกข้างในกับมา
นอนอยู่สวนยางสวนยางทั้งใดเตี้ย
เออ อันนี้สวนยางสวนบ่ยางกับมา พ่อแม่ถือกระตาจ้องเจาะถ่ายอยู่ผลมืออื่น
แม่นี่เองน่ะ
เอาลำดวน ไปถือมึง ท่านอยาก
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะครับผม ฝากช่องน้อยๆของกับผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับผมขอขอบพระคุณครับผม คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีอีกครั้งครับผม